วันนี้ครับเรามากินปลาหมึกทั้งหมด8ตัวครับทุกคน
อือหืออร่อยเฮ้ย้
เย โอเคน้องกินตัวใหญ่ผมกินตัวเล็ก
มองไงเป็นงั้นอ่ะ
ไปครับพี่น้อง พี่เสือมาแล้ว พี่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย สวัสดีครับผมนี่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
เมืองมาแล้วครับ
วันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับ
แล้ววันนี้ครับน้องบอกว่าอยากกินปลาหมึกพี่ก็เลยจัดให้
ใช่ครับ
วันนี้จัดมาเลยทั้งหมด8ตัวครับทุกคน
อิ่มจัดนะครับวันเนี้ย
ไม่ได้กินปลาหมึกมานานแค่ไหนแล้ว
คือประมาณเกือบประมาณ15 ปีได้ตั้งแต่เกิดมาใช่ครับ
15 ปีโอ้
ไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยด้วย
ย <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ครับเฮ้ยแมงวัน
โอเคมันมีแขกพี่มีกวดเอ้ยแขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้ไม่กาด แขก
แขกผู้มีเกียรติ
เขียดผู้มีแขกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไปทำเพื่ออะไร
วันนี้ครับเรามากินปลาหมึกทั้งหมด8ตัวครับทุกคนนั่นก็คือเรามีปลาหมึกไข่เนี่ยฮะตัวใหญ่ๆเนี่ย4ตัวแล้วก็มีปลาหมึกตัวอีก4ตัวเล็กนะครับผมก็เหมามาเกือบหมดร้านอ่ะ
ใช่
แต่วันนี้ใช้งบไปทั้งหมด340 บาทครับนั่นก็คือปลาหมึก300 บาทและผักอีก40 บาทครับพี่น้องก็คนหล่อมากินนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีคนถามบอมหายไปไหนบอมหายไปไหน
คือเพื่อน
สัมภาษณ์หน่อยครับ
คือตั้งแต่มาเนี่ยผมยังไม่เห็นหน้าเพื่อนผมเหมือนกันครับถ้าเพื่อนผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผมไปไหนเหมือนกันนะครับ
เขาไปไหนครับ เขาไปไหนครับ
น่าจะแบบว่าติดสาวอาชีวะอะไรเงี้ย
พี่ถามอะไรเองหน่อยดิ
ครับพี่
เอ็งหิวไปตอนนี้
หิวมากๆเลย
ก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับคือคนละ1ไลค์นะครับการที่กดไลค์ตอนนี้เนี่ยคือทำให้พี่เสือแล้วก็บักเหมิงนะครับก็แบบมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับซึ่งการกดไลค์ไม่ได้เงินนะผมบอกก่อนแค่อยากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเวลาเราเห็นเฮ้ยมีคนกดไลค์มีคนชอบแต่ก็
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ใช่
ถ้าทุกคนชอบจริงๆอ่ะฝากกดไลค์หน่อยนะเสียสละแค่วินาทีเดียวอ่ะ
ใช่ครับ ใช่แค่จึ๊กเดียว
แค่ไปกด จิ๊กทีเดียว
เนี่ยแค่จึ๊กนะ
มันก็จะแบบโอ้มีฟู
ใช่ไอแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบนี้
แบบนี้นะครับโอเคก็ป่ะเดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม
แบบนี้นะครับ ใช่ครับ
มื้อนี้ก็พูดเหลาไม่เป็นนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่จะให้น้องเลยนะครับนี่อ่ะ
ใช่ครับอือหือ
ทุกคนดูดิ
อย่างแน่นอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กัน2คน
ใช่
นะอ่ะ
พ่อลูก
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกเขาดิเขารู้ความจริง อ่ะพี่ให้ไง
ขอบคุณครับยังไม่ลืมนะ มีมารยาท
อ่ะเดี๋ยววางไว้ข้างบนได้ไหม
ไปลามาไหว้เอา โอเคได้ครับพี่
มันจะเหี่ยไหม
จักเหลว นี่ครับตอนครับ อือหืออร่อยเฮ้ย
เย้ อร่อยไหม
อร่อยเผ็ด
เผ็ดไหม เผ็ดโอเคน้องกินตัวใหญ่ผมกินตัวเล็ก
มองไงเป็นงั้นอ่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวดูนะ ไปครับพี่น้อง อร่อยเลย เพื่ออร่อยนะแต่ว่าเผ็ดมากเลยน้ำจิ้ม
ใช่น้ำจิ้มแซ่บหลาย
น้ำเผ็ดโอ้โหปลาหมึกหนึ่งตัวเล็กนะตัวเล็กนี่คือตัวไม้ละ20 บาทนะครับ
ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
อร่อยวันนี้เรามีผักชีลาว
ผักไม่ค่อยเยอะวันนี้
พี่ถามอีกหน่อยเดี๋ยว
ว่าไงพี่
กินเลยกินเลย
โอเค ปึ๊บ
ฝนจะตก
โอเคฝนจะตก
ไอ อร่อยไหมถามจริง พี่ถามอีกหน่อยว่า
ครับ
เอ็งรู้จักพี่มากี่ปีละ
4 ปีกว่า
4 ปีกว่าเอ็งว่าพี่เป็นคนยังไงเวลาแบบกับน้องกับนุ่งอะไรเงี้ยแบบ
เอาเนี่ยสาระหรือ
เอาสาระ
สาระก็มันก็เหมือนพี่ปกติทั่วไปก็ ไม่ใช่ว่าก็ดีกับน้องตลอดอะไรเงี้ยช่วยสอนช่วยอะไรเนาะไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือหล่อน้อยกว่าผมแค่นั้นแหละไม่ใช่หรอก
หล่อน้อยกว่าเอง
ใช่
อันนี้ยอมได้ไม่เป็นไรผมให้น้องหล่อกว่า
ใช่ครับ
คือหลายๆคนก็เห็นเหมืองมานานแล้วนะ
ใช่
คือเมื่อก่อนก็เป็นเด็กกระโปรงที่แบบมาบุกบ้านผมอะไรเงี้ยเจอด่าไปเคยเอ็งเล่าแบบให้คนดูดิว่าที่แบบมาเจอพี่ครั้งแรกอ่ะมันเป็นยังไง
ตอนนั้นก็ผมเห็นคลิปไงคลิปที่พี่หยกแกเผารองเท้าพี่ ทีนี้
ใครเป็นคนเห็นคนแรก
ผมเห็น
คนแรก
ใช่แล้วผมก็คุ้นจังวะตอนนั้นนะ
กับเพื่อน
ไม่ตอนนั้นผมพูดคนเดียว
อ๋อ
เอ้ยแม่งเหมือนจังวะป้ายแบบตรงทางเข้านั้นเอ้ยใช่หรือเปล่าวะปุ๊บผมก็ดูนะไปเรื่อยปุ๊บเอ้าแกอยู่เทพวิรุณนี่มาแคปไปบอกไอ้บอมเลย
บ่อยบอมคนแรก
ใช่บอยบอมปุ๊บแล้วก็เอ้ยเดี๋ยว
ในเฟซเหรอ
ใช่
ไอ้มีเฟซกันแล้วตอนนั้น
ก็มีแล้วตอนนั้นมันโลกโซเชียลมันกว้างขวาง แล้วตอนนั้นก็มาเลยอ่ะมาดูหน้าบ้านอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นอะไรเงี้ย แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ไอ้บอมมันมากับเพื่อนมันแต่ว่าผมไม่ได้มานะ มันมากดกิ่งพี่ใช่ไหม
วันนั้น จำได้เดี๋ยวค่อยเล่า
โอเค
วันนั้นคือวันแรกเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่วัน
แรกวันแรกที่มามีใครบ้างมีกี่คนวันแรกที่แบบรวมตัวกันเฮ้ยไปหาพี่เสือเหรอ
วันแรกเหรอน่าจะมีเดี๋ยวแป๊บนึงผมวางก่อน ประมาณ 5-6 คน
มีใครบ้าง
มีไอ้บอมฟิวเต๋าเฟิร์ส เอฟ ก็ผม
มาเจอไหมวันแรกมาเจอไหม
ไม่เจอ
บ้านปิดไหม
ปิด
ตอนนั้นพี่อยู่ไหมสุรินทร์ไม่ได้อยู่
ไม่รู้เหมือนกันพี่น่าจะออกไปพี่อะอยู่เพราะว่าผมเห็นคลิปอยู่แต่ไม่รู้ว่าวันนั้นมันถ่ายนานยังไง
แล้ววันนั้นพี่มาคุยด้วยไหม
คุยพี่มาอะไรมาคุยว่ายังไงชื่ออะไรมาจากไหนอะไรเงี้ย ผมก็บอกเป็น FC อะไรอย่างงี้ก็ขอถ่ายรูปอะไรตามเหมือนตอนนั้นก็เจอคนดังก็ขอถ่ายรูปอยู่แล้วไหมก็ขอถ่ายรูป
วันนั้นเองเจอพี่มีใครบ้าง
อ๋อมีพี่เอฟแล้วก็พี่ถ้าจะไม่ผิดนะ
2 คนเหรอ
น่าจะ
อ๋อแสดงว่ารอบหลังแล้วรอบที่แบบไม่ได้มีหยกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่พี่หยกนี่ไม่ตอนนั้นยังไม่เห็น ครับกินก่อนเลยครับ
อร่อยมากคน หมึกแบบสุกแบบพอดีนุ่มๆ
ใช่
ก็คือแบบที่มาที่ไปก็เป็นประมาณนี้ครับก็
อืม
ทีนี้ผมเล่าให้ฟังทุกคนแล้วหลังจากวันนั้นเนี่ย
อ่า
มาตลอดเลย
ใช่
มาบ้านผมตลอดแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนาะช่วงนั้นนะผมตัดต่อคลิปเองถึงเช้าเลยวันนั้นตัดต่อคลิปเสร็จประมาณ6
อุ้ย
โมงกว่า6 โมงเช้านะ6 โมงกว่า
อือหือ
ประมาณ7 โมงครึ่ง7 โมงเช้าอ่ะมันน่าจะเป็นวันหยุดมั้ง7 โมงเช้าอ่ะ7 โมงกว่าประมาณว่านอนไปได้แค่ชั่วโมงเดียวติดิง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 โอ้โหกดออดบ้านผมอ่ะติ้ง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 ผมแบบ ปี๊ดมากเลยเพิ่งได้นอนแล้วเขาจะคำว่าคนเหนื่อยป่ะทำงานอ่ะคนเหนื่อยตัดต่อคลิปเองอะไรทุกอย่างติ้งติ้งติ้งผมโมโหมากออกมาเปิดกระจกตะโกนด่าเลยผมตะโกนด่าเลยไอ้เอ้ยคนจะหลับจะนอน <laughs> ผมด่าอย่างงี้นะกลับบ้านไปเลย
ดีนะวันนั้นผมไม่มาไม่งั้นนะ
บอกว่ากลับบ้านไปเลยผมโมโหมากวันนั้นผมโมโหมากมันมา3 คนมีไอ้บอมคนแรกไอ้บอมเลยไอ้บอมหัวโจ
อันนี้หัวโจกอืม
กเลยมาแล้วมันไม่กลัวด้วยนะมันแบบไอ้โอ้โหสุดเลย คน นี่ครับ ใครเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงคอมเมนต์เลย
อืม ฝนเริ่มมาแล้วอากาศดีด้วยช่วงนี้
ฝนจะตกแล้ว
ฝนตกตลอด
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าๆแล้วทุกคน
ใช่ครับ
เบียอากาศเริ่มมืดแล้วเนี่ย โอ้ย
อือหือ
โอ้ยเดี๋ยวพี่เสือขอปรับแสงแป๊บนึง
อือหือ
ดีขึ้นนะ
ใช่
มาแล้วครับ พี่น้องเบิ้งครับ
ไม่หลุดแล้ว
ไป
อือหืออือหือไม่หก หกใส่กางเกง
ผมกินไป3 ไม้แล้วนะตัวใหญ่1ตัวเล็ก2
ใช่เหรอ
ใช่
ผมยังไม่หมดเลย
ก็แบ่งกันคนละครึ่งครับถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนซื้อและเป็นพี่ผมก็ไม่กินเยอะกว่าน้องครับไม่เอาเปรียบเอาตัวไหนอ่ะเอาตัวเล็กไหมอันนี้ตัวเล็กก็ถูกแล้วอันนี้มันตัวใหญ่ไง
อืม เอาตัวเล็กครับเอาตัวเล็ก อืม อืมอืม
อะไร
ครับพี่
ไม่เป็นไรมันไข่มันอันแพงอันนี้อันแพงนะ
อืมแต่ว่าผมรักพี่ไง
ให้
ผม
<laughs> ไม่เป็นไรกินหมดไม่หมดไม่เป็นไรเก็บไว้กินตอนดึก
โอเคครับพี่ ใช่ครับ
พี่น้องเบิ้งครับหนวดปลาหมึกตัวนี้มาจากประเทศอาร์เจนตินาเลยนะเว้ย
อืม
แซ่บ
ครับของอร่อยมันก็จะกินมูมามนิดหนึ่งนะครับเพราะมันอร่อย
ธรรมดา
ใช่ของอร่อยเนาะ
นิสัยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ลืมพูดไป ไม่ใช่นะครับ อยู่บ้านกินเรียบร้อยมาก
ทุกคนเนี่ยจะบอกว่า
บอกว่าอะไร
อยากให้เรากินเมนูอะไรคอมเมนต์เลย
เออ
บอกเลย
บอกได้เลยครับกินได้ทุกอย่างครับยกเว้น
อยากให้ผมแกล้งอะไรน้องบอกเลย
อันนี้ไม่ต้องบอกครับเดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับแกล้งพี่เสือนะ
โอ้โหเอ็งจะมีอะไรมาแกล้งพี่วะ
เอาเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันครับ
เอ็งจะมีอะไรเอ็งจะมีวิธีไหนมันคนละเลเวลกันมันคือมันราชา
อ่า มันคือมันบอกไม่ได้หรอกครับของแบบเนี้ย
มันคือราชามันก็คือราชามันจะมาแกล้งกันมันยากมึงเชื่อพี่ดิ
เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันครับถ้ามีคลิปแกล้งพี่เสืออะไรเงี้ย
มีคนดูถามว่าแบบเอ็งจะมาอยู่กับพี่ไหมปกติเอ็งอยู่กับพี่ตลอดไหม
ถ้าแกมาสุรินทร์อ่ะผมก็อยู่มาหาแกอย่างเงี้ย
กี่ปีแล้วเนาะ
ใช่รู้จักตั้งแต่ยังไม่จบป .6 เลยอันนี้จบม .3 ละ
ตอนนี้เรียนปี 1แล้ว
ใช่ปวช
อ๋อมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
ทำไมถึงไม่มีแฟน
พอดีว่าคือตามล่าไปปริญญาให้แม่อยู่
เย้ โคตรสมัยกันนะเหรอ
นิดหน่อยนะนิดหน่อยไม่ใช่หรอก
จริงๆอ่ะผมมองว่าไอ้เหมืองไอ้บอมเนี่ยไอ้เหมืองไม่ได้เรื่องไงนะตอนแรกคือแบบว่าเพราะว่ามันแบบเล่นแต่เกม
อ่ะพูดไป
ทำไมเมื่อก่อนอ่ะ
พูดไป
แต่ว่าแม่งมันเล่นแต่เกมมันไม่สนใจเลยเกรดเฉลี่ยอย่างเงี้ยไอ้บอมดีกว่าตลอดใช่ไหมไอ้บอมหัวดีนะ
ใช่
เห็นอย่างนั้นหัวดีไอ้เหมืองแบบก็เรียนผ่านพอผ่านได้ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น
แต่ว่าคณิตนี่ไม่รู้เรื่อง
แบบคือเป็นเด็กแบบว่าถูๆไถๆไปได้อะไรเงี้ยครับเอาตัวรอดไปได้แต่ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยซึ่ง
เรื่อย
แม่งเหมือนเดิมว่ะ
เอ้ย
ครับ หยอกก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องรอดูกันไปต่อต้องรอดูกันไปต่อว่าจะเรียนจบไหม
ได้แน่นอนครับ
จบไหมคิดว่าตัวเองจบไหม
จบ 100% ครับ หมึกนะครับ
อร่อยมาก โอ้ย
แสงจะหมดละ
แต่ตอนพี่ไปเกาหลีอ่ะ2 ทุ่มยังมีแสงเลย
บ้านเขาไม่มีอันนี้บอกเขาเรียกตะวันตกดิน
มี
แต่มันช้ากว่า
ใช่ มันเป็นหน้าร้อนไง
อ๋อ
แต่ถ้าหน้าหนาวอ่ะ5 โมงเย็นก็คือมืดละ อิ่มมากทุกคน
อิ่มจริงๆ
ก็คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวเก็บของกลับบ้านในฝนตกบ๊ายบายไปก่อน